พอเรามาเจอคน ทะเลาะกับทีม
อยากโดนเตะมั่งไหม เล่นกันเป็นกลุ่มเป็นทีม เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนเตะเอา มีหัวหน้ามีหัวหน้านายนายทีมสั่งมา
โหดมากเลยนะคะ โอเคเราไม่ควรไปยุ่งอะไรกับเขาเลย
แค่เล่นเกมมันจะต่อยกันเลยเหรอ
โอ้ เล่นกันให้เป็นทีม ก็คือต้องอยู่รวมกันนะคะแต่ว่าไม่อะเฮ้ยเฮ้ย เราปิดเสียงเอฟเฟกต์นะคะ ตั้งไอวอลอีก
อาดัม เราที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ยเรา ขอโทษนะเว้ยแค่อารมณ์มันแปรปรวน
โอเค โอเคโอเค
อาดัมไปอาดัมไปไปซื้อกันซื้อกันเฮ้ยมีคนเหรอมีคนเหรอมีคนเหรอ ไหนวะอุ้ย
มามาเฮ้ย
เออคนคนคนอยู่ไหนคนอยู่ไหนคนอยู่ไหน
มามา
เอา เอาอาดัมแตกอาดัมแตกเฉย อาดัมขอโทษอาดัม เดือด
ไม่ความหวังอยู่ที่เราโอะ
ตายฮะ
ตายคาเลยนะคะไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยไม่ซ้ำก็บุญแล้ว
ขอโทษอดัม
งั้นเราควรเล่น
เราจะไม่ทำให้แก
ก็
ผิดหวังอีก เดือด
โอเคเดี๋ยวเรามา
และยังไม่คุยกับมืออดัม ตอบแล้วด้วยถ้าได้ยิน
โอเคงั้น
เอาอดัม
ไปก่อน
อดัม
ไม่เห็นเลยนะฮะโอ้โอ้โอ้
ยัง ไม่กิน
ไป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 
กินไปเลยไม่มีใครห้าม
อุ้ยอุ้ยกดไม่ทันกดไม่ทัน
อ้าว
เอ้า เดี๋ยวนะ
ช่วยด้วย
ตาตาตา
คนที่อยู่แถวนี้ช่วยด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผม จะตายแล้วช่วยผมที ผมจะตาย
ใจเย็น
ขอบคุณ ผู้สาว
เล่น
ขอบคุณนะอดัม ที่เป็นห่วง
เอ่อที่ที่จริงเราเป็นผู้ชายนะ
เราขอโทษนะ
ใช่แต่เราเป็นตัวละครผู้หญิง
แต่วันนี้ พวกมึง
ชอบคน
ไป มากันหมดไป
ชาเพล่าโรดาตา
โอ้โห
เฉพาะสี
แม่งกันอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย ไปอยู่นั่นนั่นนั่น เอาถ้าเพื่อนไปขนาดนี้จะไม่
ตกใจเบิด คาดมาก
อ๋อน่า
โอ้นี่ไง
มึงนี่เนียนนะ เฮ้ย เอาเฮ้ย
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไป
ลงกัน
ออกไป ไม่ต้องช่วยผู้ไม่ต้องช่วยผู้หญิงรีบไป อดัม
ไปแล้ว
งั้นผู้หญิงเธอมาช่วยคนอื่นไม่ต้องช่วยเรา
โอ้ โอ้
ไหวหรือเปล่าถ้าถ้าไม่ไหวก็มาช่วยคนอื่น เราจะฆ่าตัวตายเองฆ่าตัวตายถึง
เดี๋ยวนะเออเออเออ
เลย
เออเออ ตายหมดเลย โอเค ได้เงินเยอะอยู่นะคะ อ่าเรื่องจาก ใครอยากให้เราทำคลิป Roblox ก็บอกมาได้นะคะคือตอนนี้ ชุดเราก็พร้อมแล้วนะคะในเกม Roblox เพราะว่าเราไปเอาไอเทมฟรีมา
เฮ้ย ขอบคุณสำหรับเห็นนะ ขอบคุณมากๆขอบคุณ
สองเลย
อดัม ไป ไปกันไปกันไปกันเล่นกันเป็นทีมเล่นกันเป็นทีม อย่าไปตาย
งั้นเดี๋ยวเราจะข้ามเวลากันเลยนะคะโอเคข้าม
ลาก่อน
เพราะว่าเนื่องจากเออเดี๋ยวเครื่องเต็มนะคะเดี๋ยวเครื่องเต็ม เราขี้เกียจมาทำคลิปใหม่อีกอะเพราะว่าเรากลัวลืมลง โอเค ข้ามเลยนะคะ อ่าอันอันนี้ก็ตัดมาที่ด่านถัดมาเลยนะคะเพราะว่า กลัวคลิปเต็มเนาะ
โอ้ยเกาะแตกแล้วไม่มีเงินจะซื้อเกาะเลย เกาะหมดแล้วเฮ้ยเกาะใครอ่ะ อ้าวหายไปแล้ว เฮ้ยเฮดเย้ได้เฮดด้วย มีกอง เก็บ
โอเค
ไปกันไปกันไป
ไปเลยคนใจดีเสียงแฟนยี่สิบเอ็ด
เฮ้ยใครไปเอ้ยอาดัม
ไม่ไม่ไม่ ไม่
อาดัม
อุ้ย
อาดัมมึงฆ่าอาดัมกูมึงฆ่าอาดัมกู โอ้ยไอ้เวนมึงฆ่าอาดัมเพื่อนกูได้ไง เดี๋ยวมึงจะต้องโดน ฆ่าอาดัมเพื่อนกูน้อยนะเอาน้อยนะน้อยนะ บ้านสีฟ้าหนึ่งบ้านสีฟ้าหนึ่ง
โอเคโอเคเพื่อนค่อยๆเล่นค่อยๆ
นี่โอ้ย โอ้ย
อุ้ยรู้สึกว่าตอนนี้ก็เริ่มมีอารมณ์แล้วนะคะเฮ้ยสอยไปได้หนึ่งสอยดาว
หอยแน่ ขอพันยาก่อนก็แล้วกัน วิทุกคนออกจากบ้านนี้
โอเคโอเครีบรีบรีบ
ออกจากบ้านนี้อย่างด่วนออกจากบ้านนี้อย่างด่วน
ไปไปไป โอเคโอเคโอเควงบีบแล้ววงบีบแล้ว เออ กดทัน เจาะเลยนะฮะ เจาะ เจาะเอ้ย อือโอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเกมบั๊กอีก อ้าว ล้มไปตัวหนึ่งครับผม เทลงงัง
จะตายแล้วว่ะ เหลือแค่กระบอกเดียวไม่เป็นไร ตายคือตาย เฮ้ยผู้หญิงไม่เอาเอาไปเลยเรายังพอมีเลือดอยู่เอาไป
มามาออกมาออกมา
ไม่เคยเจอผู้
เออ ออกมา
ไม่เคยเจอตัวเล่นผู้หญิงเลย
ออกมา
เฮ้ย
จัดการหมด
หน่อยยิงก็ยิงยิงกัน
<laughs> โอเคนะฮะ ก็ เป็นอะไรที่ดีมากเลย มา เหตุ
หวังว่าคงไม่ได้เจอกันอีกนะเฮ้ย ไม่เอาเลยเราจะไม่เอาของผู้หญิง เฮ้ยข้ามไปไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยข้ามได้แล้วอู ว้าวเฮ็ด
ไปไปไป
ขอบคุณนะ
เออ
เฮ้ยเบอร์หนึ่ง ให้ไอ้วัวด้วยโอ้ยเบอร์หนึ่งที่มันใจดีจริงๆเบอร์หนึ่งชื่ออะไรอ่ะ อยากได้อยากรู้อ่ะ เบอร์หนึ่งชื่ออะไรอ่ะได้ยินอ่ะ เอออยากโคตรเป็นผู้หญิงคนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาล่ะทุกคนก็หลังจากที่เราได้เจอคนใจดีคนหนึ่งนะฮะ เราก็ โชคดีมากเลย ไหนดูซิเขาแอดเรามายังไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน งั้นก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะ บาย